สวัสดีค่ะพบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะพาทุกท่านนะคะ มาดูสวนข้างบ้านที่เป็นพวกไม้ประดับที่ทานได้ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรนะคะ หรือว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวเลยนะคะ ต้นแรกนะคะ ต้นแรกคือมะเดื่ออินโดด่าง ที่ได้มาในชื่อนี้นะคะ ว่ามะเดื่ออินโด บางคนก็บอกว่าเป็นมะเดื่อป่าใต้นะคะ ตอนที่ได้มาก็ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะคะ ตอนที่ได้มาก็ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่ ตอนนี้เขาก็เริ่มเนี่ยค่ะ แตกเป็นแบบหลายกิ่งก้านสาขาแล้ว อันนี้เป็นต้นเดียวนะคะ แต่เริ่มใหญ่แล้ว และนี่คือลูกเขาค่ะ เนี่ย ใครรู้จักนะคะ พี่ๆภาคใต้นะคะ รู้จักต้นนี้กันบ้างหรือเปล่า ถ้ารู้จักนะคะ รบกวนคอมเมนต์หน่อยว่ามันทานได้จริงหรือเปล่า พยายามหาข้อมูลนะคะ ก็มีแบบสั้นๆว่าทานได้ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้วทานได้หรือเปล่านะคะ แล้ว ที่ภาคใต้เรียกต้นนี้ว่าอะไรนะคะ ใบอ่ะก็จะแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย แล้วก็ลูกเขาว่าจะติดตามต้นแบบนี้เลย อันนี้คือต้นแรกนะคะ มะเดื่ออินโดด่างหรือว่ามะเดื่อป่าใต้นะคะ ต้นต่อไปนะคะ คือต้นหางนกยูงนะคะ ที่ได้มาบอกว่าเป็นหางนกยูงแคระ ต้นนี้เป็นหางนกยูงด่างขาวนะคะ ด่างแบบนี้เลย เลี้ยงมาสักพักหนึ่งนะคะ สังเกตว่า ก่อนเขาอะค่ะ จะติดดอกติดฝัก คือจะออกดอกดอกฝักออกแบบ ก่อนเขาที่จะออกดอกอะค่ะ ติดฝักเขาจะด่างดีมาก แต่พอติดฝักแล้วเนาะ ดอกโรยติดฝักเรียบร้อย จะเขียวปึ๊ดๆเลย เขียวแบบเขียวเขียวเขียวแบบนี้เลยค่ะ หาลายด่างแทบไม่มีเลย แล้วจะมาด่างอีกรอบตอนที่ ติดดอก นะคะ นี่คือลักษณะของต้นนี้ ใครเลี้ยงต้นนี้แล้วแบบ เป็นยังไงบ้างบอกฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ อีกต้นค่ะ ข้างๆกันนะ แต่ใบ สวยกว่านะคะ แล้วก้านนะคะ ลำต้นกับก้านเขาคือเป็นสีน้ำตาลนะคะ เนี่ยแบบนี้เลย ต้นนี้เรียกว่าต้นนนทรีนะคะ ยอดอ่อนอะ ใบอ่อนของเขาคือสวยงามเหมือนปีกนกเลยอะค่ะ แบบนี้นะ นี่คือต้นนนทรีนะคะ ต้นนี้ ตอนที่ได้มาต้นเล็กๆอยู่นะคะ ตอนนี้เริ่มโตแล้ว ไปหาข้อมูลมาสูงได้ถึง 8 เมตรเลย สงสัยต้องย้ายที่นะคะ เพราะว่าน้องจะแบบสูงมาก แล้วกิ่งเขาค่ะ ข้อดีคือเขาไม่ทิ้งกิ่งเลย ไม่ทิ้งใบเลยนะคะ มาขนาดไหนก็คืออยู่ประมาณขนาดนั้น ไม่ร่วงหล่นเลยแม้แต่กิ่งเดียว ทนมากนะคะ ใครที่กำลังมองหาไม้แบบไซส์ใหญ่เป็นร่มเงา คิดว่านนทรีก็เป็นอะไรที่ น่าสนใจนะคะ นี่นนทรีด่างนะคะ ดู อันนี้ใบด่างนะ สวยมากนะคะ ชอบใบอ่อนของเขาแล้วลำต้นที่แบบออกสีน้ำตาลแดงสวยมาก อันนี้คือต้นนนทรีนะคะ ต่อไปค่ะ ต้นต่อไปคือกระเจี๊ยบ เป็นกระเจี๊ยบแดงนะ กระเจี๊ยบแดงด่างนะคะ ต้นที่3แล้ว อาจจะเห็นใบแบบเป็นแบบนี้เพราะว่ามันโรยนะคะ มันแก่ใบก็จะเฟด แต่ว่าถ้าเราตัดปุ๊บนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใบด่างเขาจะเป็นแบบนี้ คือเขาจะเกิดตามข้อนะคะ เนี่ย เขาจะเกิดตามข้อ แล้วก็จะเป็นลูกใหม่มานะคะ อันนี้คือกระเจี๊ยบแดงด่าง สรรพคุณก็เนาะ เอาพวกนี้ค่ะ ไปต้ม พวกกระเจี๊ยบเอาไปต้มได้ การขยายพันธุ์ก็ใช้เมล็ดนะคะ สำหรับกระเจี๊ยบแดงด่าง อันนี้ก็แบบทนแดดทนสุดๆนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีใบแบบเป็นแบบนี้ได้ เพราะว่ามันแก่แล้วนะคะ นี่ ด่างยันดอกเลยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือกระเจี๊ยบแดงด่าง ไปต่อไปค่ะ ต้นนี้อาจจะแบบฮิตอยู่มั้งคะ มะเดื่อฝรั่งนะคะ มะเดื่อฝรั่งด่าง นี่ค่ะ มะเดื่อฝรั่งด่าง ก็น่าจะใช้ตอมะเดื่อที่ไม่ด่างนะคะ แล้วก็มาทับกิ่งเอาตัวด่างใส่เข้าไปนะคะ มีมา2ต้น ต้นหนึ่งคือติดลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู คือแบบเลี้ยงลืมๆนะคะ อยู่ใน <laughs> ใกล้ๆพวกนนทรีอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ นี่คือลูกก็ด่างนะคะ นี่น่าจะสุกแล้วเพราะนิ่ม เห็นปะคะ นี่คือมะเดื่อฝรั่งด่างนะคะ ก็คือฟิกซ์ด่าง อันนี้ก็โดนแดดนะคะ แดดครึ่งวันเช้านะคะ ติดลูกแล้ว ตอนติดลูกคือใส่ปุ๋ยคอกลงไป แล้วอยู่ดีๆต้นก็ฟูขึ้น แล้วก็ติดลูกเลยค่ะ ใหญ่ขึ้นมากนะคะ เนี่ย ใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ลูกไม่ใช่เล็กๆเลยนะคะ เนี่ย มะเดื่อฝรั่งด่างนะคะ ติดลูกติดผลได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะแกะไปชิม ต้นต่อไปค่ะ พามาชมอีกต้นหนึ่ง เหงือกปลาหมอด่าง นี่ เหงือกปลาหมอด่างนะคะ ก็เป็นสมุนไพรเหมือนกันนะคะ ใบนะคะ มันก็จะมีแบบหนามอย่างเงี้ยค่ะ เห็นหนามไหมคะ เนี่ย แทงเราอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้เจ็บมากนะคะ การขยายพันธุ์ของพวกนี้เขาจะมีดอกนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นดอกของเขาให้นะคะ แล้วก็แกะออกมาขยายพันธุ์ได้ นี่คือเหงือกปลาหมอด่างนะคะ ใบสวยมากนะ วิธีใช้สำหรับสมุนไพรก็น่าจะเอาอ่านมานะคะ เอาใบพวกนี้ค่ะ มาแบบว่าตำนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมาอาบรักษาแบบอาการคันนะคะ อีกหนึ่งต้นค่ะ ต่อไป เปียนางฟ้า ตัวนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ เปียนางฟ้านี่ก็เป็นสมุนไพรเหมือนกันนะคะ ใช้รากนะคะในการเอามา ต้มกินนะคะ รวมกับ สมุนไพรตัวอื่นๆนะคะ เป็นสมุนไพรที่ใช้ราก ความสวยของเขาอ่ะก็คือตัวนี้ค่ะ เขาจะแบบยาวลงมาเป็นช่อๆแบบนี้ ที่เห็นสีน้ำตาลคือแก่แล้วนะคะ เขาก็จะมีเมล็ดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ เห็นป่ะเอ่ยเนี่ยค่ะ เขาจะมีเมล็ดแบบนี้ เอาไว้ขยายพันธุ์ ถ้าไม่แกะเมล็ดพวกนี้มานะคะ ตามเวลาเนาะ พวกนี้เวลาแห้งโรยลงมาปุ๊บ มีดินอยู่ตรงไหน นี่ก็เกิดขึ้นตรงนั้นเหมือนกัน อันนี้คือเปียนางฟ้าด่างนะคะ ตกตรงไหนเกิดตรงนั้น นี่ อันนี้ก็ด่าง ด่างนะคะ มันก็จะมีด่างมากด่างน้อยเป็นปกติ เป็นเรื่องทั่วไปของไม้ด่างนะคะ อันนี้คือน่าจะเป็นมะอึก ด่าง เอาเม็ดมาโรยๆก็เกิด นะคะ อันนี้คือสำหรับเปียนางฟ้า อีกตัวนะคะที่อยากมาแนะนำคือ ต้นกระสังด่างค่ะ เป็นสมุนไพรเหมือนกันเนอะ เนี่ยค่ะ กระสังด่าง การขยายพันธุ์ก็คงจะเป็นเมล็ดด้านบนที่มันแบบว่า จะหล่นๆแล้วก็เป็นแบบนี้ อันนี้คือตัวเขียวนะคะ อยู่ข้างล่างเต็มเลย ตัวด่าง ถ้าถามว่าเลี้ยงยากไหม อย่าให้แฉะเลยอะค่ะ อันนี้ก็คือละลายไปแล้ว เพิ่งมาเห็นเพราะวางข้างใต้นะคะ อันนี้ละลายไปแล้ว กระสังด่าง ขยายพันธุ์ก็เนี่ยค่ะ เม็ดดำๆ นี่น่าจะใช่นะคะ เป็นการขยายพันธุ์ของเขา ดีนะ มาเจอไม่งั้นคงตุยไปแล้วนะคะ คงไม่รอดไปแล้ว มาดูกันนะคะ อันนี้คือกระสังก็เป็นสมุนไพรอีกนะคะ ทานได้นะคะ ไม้ทานได้ อีกต้นค่ะ หม่อนด่างค่ะ ตัวนี้จะออกผลหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าเพลี้ยก็ลงเยอะซะเหลือเกินนะคะ เป็นพวกเพลี้ยไฟนะคะ ลงเยอะซะเหลือเกิน ตัดไม่ไหว ตัดอยู่นั่นแหละนะคะ ทีนี้พวกหม่อนเนี่ยมันต้องโน้มกิ่งเนาะ โน้มมามันถึงจะแบบว่าเหมือนออกลูก ติดลูกติดผล เนี่ยค่ะ รออยู่เหมือนกันว่ามันจะออกลูกไหมนะคะ อันนี้คือหม่อนด่าง นะคะ สวยมาก การขยายพันธุ์ก็แค่ตัดกิ่งมาชำนะคะ ก็เกิดแล้ว แต่ว่าอยากจะให้ทนก็อาจจะต้องเหมือน ใช้ตอเสียบเอานะคะ แล้วก็โตไว แต่เดี๋ยวจะลองตัดดูค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง ดูลายก้านนะคะ เนี่ย คิดว่าน่าจะออกมาดี แต่เผือกก็เยอะนะคะ เผือกนี่คือไปต่อไม่ได้เลย เผือกก็คือเป็นพวงเลย อันนี้ตัดไปหลายรอบเพราะว่ามันเคยออกเผือกเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะ ถ้าเขาติดลูกอะ ติดลูกแบบใหญ่ๆอะค่ะ เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้สำหรับหม่อนด่างนะคะ ต่อไปค่ะ อีก2ต้นสุดท้ายไปชมกันเลย มาแล้วค่ะ ต้นนี้คุ้นๆกันไหมคะ ตำลึงด่างค่ะ ตอนได้มานะคะ เป็นกระถางเล็กๆเองนะคะ แล้วก็ยอดออกมาค่ะ เป็นเผือกซะเยอะ คือแบบเนี้ย ไม่โตเลยนะคะ ทิ้งไว้ลืมๆนะคะ สักประมาณ 4-5 เดือนเลย ถึงจะเหมือนเริ่ม เขามีแตกกิ่งมามากขึ้นนะคะ ก็เหมือนช่วยกันหาอาหารมากขึ้นนะคะ ก็เลยอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ ตอนนี้ก็สีดีขึ้นนะคะ ไม่เผือกแล้วนะคะ แล้วก็ ยอดใหม่ๆก็ถือว่าโอเค ถ้าเผือกอะค่ะ มันจะไม่ค่อยโตเลย สักพักก็หงิกๆงอๆนะคะ แล้วก็ตายไป ตอนนี้คือเยอะมากแล้วนะคะ ก็ไต่ขึ้นตามรั้วเลยแบบนี้ นี่คือตำลึงด่างนะคะ ตอนฝนมาคือยอดออกดีมาก ต้องขยันตัดยอดนะคะ มาทานด้วยมันจะได้ออกตามกิ่งใหม่เยอะๆ ข้อเสียของเขาคือพวกเพลี้ยอ่อนนะคะ เพลี้ยอ่อนจะมาเยอะมากเลยเห็นไหมคะเนี่ยเดี๋ยวมาอีกละ เพลี้ยอ่อนนะคะ มาเยอะมากแล้วใบก็จะหงิกๆงอๆนะคะ ไม่เติบโต เราก็ควรที่จะแบบ ตัดแต่งกิ่งพวกนี้ด้วยนะคะ ไม่ให้ใบมันอยู่เยอะเกินไป ยิ่งอยู่เยอะยิ่งมีศัตรูพืชเยอะนะคะ เชื้อโรค โรคของพืชค่อนข้างเยอะ วิธีการจัดการคือตัดแต่ง ใบไม่ให้มันรกจนเกินไปนะคะ ตัดทานด้วย นี่ค่ะ นี่ก็คือสำหรับตำลึงด่าง การขยายพันธุ์นะคะ ใช้ท่อนแก่ๆมาขยายพันธุ์นะคะ แค่แต่ท่อนวางค่ะ แล้วเขาก็จะเกิดใหม่ กระเจี๊ยบเป็นฝักๆที่เราเอาไปทานกับน้ำพริกนะคะ นี่คือต้นกระเจี๊ยบเขียวนะคะ เราเคย เหมือนไปซื้อฝักของกระเจี๊ยบเขียวมา กระเจี๊ยบเขียวด่างเนี่ยนะคะ มาปลูก สรุปว่าแทบไม่ออกต้นด่างเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ทำไมเนอะ ก็เลยควร อันนี้ที่แนะนำนะ ซื้อเป็นต้นที่มันด่างแล้วดีกว่านะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อเป็นแบบฝักเนาะ ใช่มันอาจจะได้เม็ดเยอะค่ะ แต่เคยลองแล้วมันไม่ออกด่างเลยนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำให้ซื้อต้นมาเลยดีกว่า แล้วก็ปลูก แล้วก็มาเพาะเม็ดเอาเอง นะคะ แล้วถ้าใครมีเม็ดนะคะ เพาะให้ลูกค้าดีกว่าเนาะ เห็นต้นด่างก็ ค่อยขายกันดีกว่า เพราะบางทีในเม็ดอะค่ะ มันออกเขียวซะเยอะเลยสำหรับกระเจี๊ยบเขียวที่ลองมานะคะ ซื้อมาหลายรอบแล้ว แต่ว่าเปลี่ยนใหม่เลย มาซื้อเป็นแบบ ต้นที่ด่างแล้วดีกว่า เพราะว่า ต้นกระเจี๊ยบเขียวด่างไม่เคยได้ด่างเลย อีกต้นนะคะ ต้นนี้คือต้น peanut butter ค่ะ หรือต้นเนยถั่วนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ ที่เป็นผลออกเป็นสีส้มๆ แดงๆเนาะ สีแดงเวลาสุก เนี่ยค่ะ ตัวนี้มีต้นด่างนะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาปลูกนะคะ รอไว้ ตอนแรกน้องเหมือนจะตุยไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเหมือนน้องยังเล็กเกินไปเนาะ ไม่ค่อยแข็งแรง แต่ตอนนี้เริ่มฟื้นกลับขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะ ตอนที่น้องโตกว่านี้ หรือว่าตอนเปลี่ยนกระถางแล้วก็ติดผลนะคะ ว่าเป็นยังไง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะลงคลิปตอนเที่ยงกับ1ทุ่มของทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ